ต่อคลิป 2 นะคะเมื่อกี้เนาะเราพูดถึงว่าเรามีนะคะเรามีสำนักงาน เรายังไม่มีสำนักงานในลาวนะคะเรากำลังจะเปิด แต่ว่าณตอนนี้สายงานภายใต้สายงานครัวมิโซโกมีทีมลาวอยู่แล้วนะคะ ก็คือทีมแม่ทฤษฎีแห่งสปปลาวเนาะจากอดีตเจ้าหน้าที่การเงินฝ่ายของ NGO เลยนะคะ แล้วทีนี้เนาะก็เงินเดือนมันตันแล้วนะมันไปจุดสูงสุดแล้วก็ยังไม่เขาเรียกว่าเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ ก็เลยมองหาจนกระทั่งเขาได้มาทำตรงนี้นะคะทำธุรกิจกับดิไอคอนและสามารถขยายสายงานได้นะคะ โดยเขาเดิมทีนะ ก็เรียกว่าต้องชื่นชมมากๆเลยนะผู้หญิงแกร่งคนนี้นะคะ แม่ทฤษฎีแห่งสปปลาวนะคะ สามารถสร้างทีมงานเติบโตแล้วก็พากันมาเรียนที่ประเทศไทยนะตอนนี้เนาะก็จะไม่ต้องลำบากที่จะต้องเนาะ เดินทางมาเมืองไทยบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดีไอคอนก็จะไปตั้งสำนักงานที่ลาวด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะมีโรงเรียนเนาะสอนธุรกิจออนไลน์เหมือนในประเทศไทยนะคะ และก็จะทำให้คล่องตัวในการที่จะเนาะเราจะไปขยายสายงานที่โน่นได้ด้วยนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เพียงคุณเป็น dealer นะคะ dealer ค้าส่งรายใหญ่ติดบริษัทนะคะ ลงทุนครั้งเดียวนะคุณสามารถขายสินค้าทุกตัวในเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะใครสนใจที่อยากจะเป็นต้นสายนะ เป็นสร้างสาขาเนาะในลาวในกัมพูชานะคะ และเป้าหมายต่อไปก็ยังมีเวียดนามเนาะคือปีนี้นะคะบอสประกาศแล้วว่าจะบุกตลาด AEC นะคะ และเราก็บุกจริงๆนะคะ เพราะว่าเนาะสินค้าของเรานะคะได้รับมาตรฐานที่เราใช้วัตถุดิบเนาะ ingredient ต่างๆ ในสินค้าทุกตัวนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะมีมาตรฐานที่สามารถส่งออกไปประเทศอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าเนาะตรงนี้สินค้าของเราทุกตัวทุกกลุ่มเลย ได้รับรางวัลเขาเรียกว่าได้รับรางวัลการันตีเกือบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ นี่เลยนี่ก็เป็นแบบคือแต่ว่าราคาไม่แพงนะคะ สินค้าที่เขาเรียกว่าส่วนประกอบพรีเมียมเนาะได้รับรางวัลแทบทุกผลิตภัณฑ์ แต่ราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็ส่งต่อให้ผู้บริโภคได้แบบคือเราไม่ต้องส่งของเองนะคะ เป็นระบบ dropship fulfillment นะคะ ก็เป็นระบบ micro fulfillment ด้วยนะคะ เราแค่นะศึกษาในเว็บไซต์แล้วลูกค้ามาสั่งของในเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งเวลาที่เราเป็นตัวแทนเนาะสมัครจุดเริ่มต้นแค่ 2,500 นะคะ ถ้าอยากศึกษาเว็บไซต์นะคะ พอศึกษาเว็บไซต์แล้วเราเข้าใจแล้วนะ ในขั้นตอนที่เราจะสามารถขยายรับนะขยายตลาดแล้วก็เปิดร้านค้าย่อย เปิดแฟรนไชส์ย่อยได้นะ ก็คือเราต้องเป็นค้าส่งรายใหญ่ติดบริษัทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นดิสเนี่ยก็คือเป็นค้าปลีกนะคะเป็นแค่ค้าปลีกนะคะซื้อมาขายไป แต่ได้รับกำไรอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปต่อ